สนับสนุนโดยกลิ่นหอมเกินห้ามใจแป้งเย็นเภสัช รสชาติของรักแรกอยู่กับเราตลอดไปมาม่าอร่อย ดีน่า Original อร่อยคุ้ม10 บาท น้ำดื่ม Sprinkle Redesign to Reduce
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้วันจันทร์ 15 เมษายน 2567 ค่ะ อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะดำเนินรายการร่วมกับน้องคิงพีรวัตรอัธนาคค่ะ
หลายคนเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วทยอยเดินทางกลับนะฮะเตรียมความพร้อมก่อนจะเริ่มต้นทำงานครับล่าสุดรถตู้คันนี้ออกเดินทางมาจากมุกดาหารปลายทางคือยโสธรครับผู้โดยสาร5คนบนรถเป็นลมหมดสติเกือบตายนะฮะเกือบจะกลายเป็นรถตู้มรณะเพราะอะไรไปดูเหตุการณ์ครับ
ค่ะ
4 ลาย 5 ลาย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี3
แจกต่อเนื่องตลอดปีกับมอไซค์200 คันและทองล้าน7ครั้งเพียงเขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซเริ่มส่งฝาตั้งแต่วันนี้
ส่งเลยทุกฝามีค่าห้ามทิ้ง
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
กันแดดละลายหมดแล้ว โอ๊ยเหนอะ กันแดดไม่เหนอะต้องนี่ซิตรากันแดดแตงโม สูตรเย็น ผสานไฮโดรคอลลาเจนวิตซีซึมไว ไม่เหนียว ผิวดูใสใน 5 วัน SPF 50 พร้อมสูตรใหม่ กันแดดบลูเบอรี่
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิก กลมกล่อมลงตัว ดำแบบ Super Rich Espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
มิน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  มันจึงมันจึงเรามาดึงดันดงมันจึงมันจึงเรามาดึงดัน
ดึงดันดอม
ทุกลมหายใจคือคอนเทนต์ ดึงดันดมยาดมตรามิ้น
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
กดเกมมันเดือด
ชัวร์ล้าน
กด Fast Cooling Plus ดีกว่า จาก Air Mitsubishi Electric Mr. Slim เย็นเร็ว พอเย็นแล้วปรับลมอัตโนมัติไม่ให้โดนตัว
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
อยากผิว bright ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดดต้องนี่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสมีวิตามินซีเข้มข้น 50 เท่า ผสาน SPF 50 เซรั่มซึมเร็ว ช่วยปกป้องพร้อมฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย boost ผิวดู bright ใน 7 วันนีเวียซูเปอร์ซีพลัส
ในช่วงเวลาสำคัญ ดัน
ลืมปิดแอร์ที่บ้าน
ด้วย Eco Eye ของ Mitsubishi Electric Mr. Slim คอยสแกน ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว แอร์จะปิดอัตโนมัติ
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
เบอร์ดี้โรบัสต้าคั่วเข้ม คุณภาพ เข้ม สักหน่อยไหมวัยรุ่น
ก็มาครับ
แค่นี้แล้วลุย เบอร์ดี้อร่อยเข้มเต็มแคน สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เราคือนมเปรี้ยวที่คิดมาเยอะเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ New Pajero Sport Elite Edition ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 1888 พืชผลล้นคัน ครองใจมหาชน ไฟลายปรับผ้านุ่มอ e ล g แกนซ์หอมหรูติดทนยาวนาน 10 เท่า ช่วยให้ผ้านุ่มรีดง่ายช่วยลดกลิ่นอับชื้น
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่นนทบุรีเขาก็ยังเล่นน้ำสงกรานต์กันฉ่ำๆปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปซื้อน้ำแข็ง แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นเล่นน้ำกันอยู่ แล้วเขาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์หนุ่มที่ไปซื้อน้ำแข็งเข้าใจผิดคิดว่าเขาเบิ้ลเครื่องใส่ กลับไปเอาปืนมายิงขู่จนโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นหนีกันกระเจิงนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะผู้ก่อเหตุเห็นไหมคะลูกศรสีแดงชี้มาขี่รถจักรยาน